เฮ้ย
มันย้อนเวลา
ต้องต้องบอกนายกให้มันถ่ายให้เห็นหลังเราเตอร์ด้วยนะว่าปุ่มมันเปิดหรือปิดอยู่อะ
เลป่ะล่ะพี่ขอ overlay ดิ overlay OC
คือมันออก
เข้าพี่ตก
เที่ยงคืนสิบกว่านาทีอ่ะแล้วมันเพิ่งมาถ่ายตอนเนี้ย
ถ่ายตอนเอ๋อหมดพอดี
เพิ่งมาถ่ายตอนเนี้ยเที่ยงคืนห้าสิบห้า
ปล้น อี พี เขาไปอ่ะ
ปล้น อี เอ็ม พี ไปปะใช่ปะ
ตัวผมให้ก็ได้
ไม่ใช่กูก็ได้
ใครปล้น อี เอ็ม พี อีกแล้ววะ
รอบนี้ไม่ได้ปล้นนะ
รอบรอบรอบก่อนอะ
รอบก่อนคืนแล้วรอบก่อนคืนแล้ว
อ้าวคืนแล้วครับ
เดี๋ยวต้องเพิ่มกฎอ่ะถ้าปล้น อี เอ็ม พี ให้บำเพ็ญห้าพัน
ทำไมไม่เอาทำให้มัน
ต้องไปทำให้มันดึงไม่ได้เลย
มันทำแล้วครับแจ้งแล้วครับอันนี้แจ้งไปแล้วครับ
ประเด็นคือดึงมาได้แต่ว่าดึงคืนไม่ได้ไงหมายหมายถึงว่าลากมาได้
ไม่มันดึงมาแล้วมันลากกลับคืนไม่ได้ไงบางทีมันไม่รู้ไงลากดึงดึงไว้ก่อนอะ
คืนยังคืนยัง
คืนแล้วพี่คืนมาตั้งแต่ดีที่แล้วแล้ว
อันนี้มีเรื่องอะไรต่อครับอยากว่ามาเลย
จบน่าจะเป็นเรื่องที่
เออไม่เป็นไรเอาเชื่อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคุยที่ทำการกันได้พี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรเนาะ
รับตังค์ก่อนรับ
แล้วรับแล้วรับแล้ว
ไม่มีแยกย้ายเลยครับ
ครับ
โอ้รับ
บำเพ็ญตอนไหนครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมารับพรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้คนเหลือยี่สิบแล้วครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้กี่ทุ่มว่ามาเลยเอาแบบไม่ไม่ต้องตามอ่ะ
ต้อง
รับไปเลยรับ
ต้องว่าต้องรับเลยไหม
รับเลย
รับเลยก็ได้
รับเลยครบแล้ว
คนละเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวรับแทนด้วยทั้งนั้น
ต่อแถวละแถวละห้าต่อแถวแถวละห้าเลย
โอ้มันจะแคสเลย โอชิ
เอ้ยเงินเดิมพันใครสองรอบแล้วสิบเอ็มกระเป๋าหนึ่งสี่สามห้า
ชนะลีจริงป่าวะ
เรียกอะไรนะพี่แท็ก
หนึ่งสี่สามห้า
ต่อแถวเลยต่อแถวเลยแถวละห้า
ไอดีหนึ่งสี่สามสองครับ
แป๊บนึงนะขอหยิบข้าวก่อนนะทางนั้น
หนึ่งสี่สามสอง
ดีนะแม่งฮุบแม่งช่วย
โอชิ รับจ้างเนี่ยโอชิ
เออพี่กอฟแล้วถ้าสมมติว่ารับผมรับให้เพื่อนอย่างเงี้ยพี่กอฟ
เอามาดิหมื่นห้ามึงใส่คนเดียวเลยไหม
โอ้โห
ใส่มาเลยเอาใส่มาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิ
ไอ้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 โอชิอ่ะ
ไอ้ควาย
เขาต่อยจริง
ไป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 
ไป
ไปไป
เฮ้ยก็ต้อง
มีอะไรตัดหมื่นห้ามันจะเสร็จเดือนไหนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอากลับ
เอ้ยจิ้วไป
เหี้ย
ที่เราคุยกันไว้